เครื่องยศสวรรค์ชั้นจตุตอนที่ 2หลังจากที่วิทยาธรที่นี้ได้เดินทางมาถึงวิมานของผู้ปกครองเขตแล้ว นี่วิมาน สารพัดเลยนะ แต่ก็ได้มุ่งตรงมายังลานหน้าวิมานของผู้ปกครองเขต ชั้นจตุก็จะอย่างนี้ จะมีแตกต่างหลากหลายไป และบริเวณจุดนี้จะมีบรรดาวิทยาธรระดับหัวหน้าเขตอีกหลายท่านมายืนชุมนุมกันอยู่ณบริเวณนี้นี่ก็เป็นวิมานของ ถ้าเทียบแล้วก็เหมือนกับผู้ว่ากทมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเขตต่างๆนี่ก็ นี่หัวหน้าเขตเยอะแยะเลย แล้วก็ เมื่อวิทยาธรตอนนี้ได้เดินเข้าไปภายในลานหน้าวิมานแล้วแต่ได้ทำการทักทายเหล่าเพื่อนๆวิทยาธร ที่ต่างก็เดินทางมาร่วมการชุมนุมครั้งนี้ด้วยความอเลิศเบิกบานใจ นี่นะ และเมื่อผู้มีวิชาต่างได้โคจรมาเจอกันแบบนี้ ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่จะต้องมีการออกแสดงฤทธิ์โชว์ เขาจะต้องโชว์กันนะ เพื่อวิทยาธรที่ได้มาร่วมการชุมนุมในครั้งนี้ได้ชื่นชมในความสามารถที่ตนเองได้คิดค้นหรือฝึกฝนมา นี่นะจ๊ะ ยกตัวอย่างเช่นวิทยาธรท่านหนึ่งได้ออกมาแสดงฤทธิ์ โดย ทำให้ดินและทรายบริเวณนั้นมารวมตัวเป็นก้อนกลมๆอย่างที่เห็นในภาพ จากนั้นก็จะมีน้ำไหลออกมาจากก้อนดินและทรายเหมือนกับน้ำตกลงมาเลย เป็นต้นเป็นต้น นี่ แล้วก็จะมีกองเชียร์เก่งเก่ง สุดยอดเลยอะไรอย่างงี้มันจะมีกองเชียร์ ชั้นหนึ่ง นี่ บอกโอ้ยังกับอุลตร้าแมน สำหรับวิทยาธรท่านนี้เนี่ย กับวิทยาธรอีกท่านหนึ่งที่ได้ออกมาร่วมแสดงฤทธิ์โชว์ ให้กับผู้ที่มาร่วมงานชุมนุมได้ชื่นชม นี่เราคงจำได้นี่ไหมจ๊ะ ซึ่งสาเหตุหลักๆที่ทำให้ท่านต้องออกมาแสดงฤทธิ์โชว์ในครั้งนี้ ก็เพราะว่าท่านทนเสียงเรียกร้อง จากบรรดาเพื่อนวิทยาธรที่มาร่วมงานชุมนุมครั้งนี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว หัวใจวิงวิงแล้ว นี่เนาะ ท่านจึงต้องออกไปแสดงฤทธิ์โชว์ตามคำเรียกร้อง ของเพื่อนวิทยาธรที่มาร่วมงานในงานชุมนุม นี่ ออกมา สุดยอด นี่ พอถึงเวลาที่ จะออกแสดงฤทธิ์ของตนวิทยาธรท่านนี้ก็ จะเนรมิตก้อนโลหะสีทองทรงกลมขนาดใหญ่ ที่มีรัศมีเรืองรองสว่างไสวขึ้นมาบริเวณกลางลานชุมนุม วาบขึ้นไปเลยนะ และเมื่อแท่งโลหะสีทองได้โผล่ขึ้นมากลางลานชุมนุมแล้วท่านก็ได้ลอยตัว แล้วก็เอาเครื่องยศของท่านไปแตะที่แท่งโลหะสีทองแท่งนั้นในทันที แต่เราวาดไม่ทันนะ เนี่ยจะลอยตัวไปแตะตรงนั้นนะ ว่าท่านได้นำ เครื่องยศไปแตะที่แท่งโลหะสีทองแล้วแท่งโลหะสีทองทรงกลมนั้นก็ได้ยืดตัวออกเป็นรูปทรงคล้ายกับผลึกแปดเหลี่ยม จากนั้นแท่งโลหะก็ค่อยๆยกตัวสูงขึ้นจากพื้นดินจนลอยอยู่บนอากาศ ลอยเลยนะจ๊ะ ในวินาทีนั้นเองเราวิทยาธรที่มาร่วมในงานชุมนุมต่างก็เฝ้ามอง การแสดงฤทธิ์อย่างตั้งอกตั้งใจแล้วก็ร่วมลุ้น มันจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อจากนี้ไป เหมือนเราก็รุ้นระทึกอยู่เนี่ย เมื่อแท่งโลหะลอยตัวสูงขึ้น ทันใดนั้นเองแท่งโลหะรูปทรงแปดเหลี่ยมก็ได้พุ่งตัวลงมา จนกระแทกกระทบและแทรกฝังตัวลงบนบริเวณพื้นลานด้านล่าง จนส่วนต่างๆแท่งโลหะได้จมลงไปในดิน เหลือแต่ส่วนหัวแท่งโลหะเท่านั้นที่ยังโผล่เหนือพื้นดินขึ้นมา มันจึกลงไปนี่นะ ในช่วงที่แท่งโลหะพุ่งตัวลงมาจนเจาะทะลุและฝังตัวลงไปในพื้น ในช่วงนั้นก็ได้เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วบริเวณลาน สร้างความตื่นเต้นในกับเหล่าวิทยาธรที่ ได้มาอยู่รอชมการแสดงฤทธิ์ของวิทยาธรท่านนี้ มันก็จึกลงไปเลย ส่วนเหตุการณ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรรอติดตาม
ตอนต่อไป
จ้า